สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้
ผม
ขออนุญาตพามากรุงเก่าอีกเช่นเคยครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้เราจะพามาดู unseen อีกแห่งหนึ่งที่ น้อยคนนะครับจะทราบ unseen ที่ว่านี้เดี๋ยวขออนุญาต พาไปชม unseen แต่ว่าไม่ใช่บรรจุอัฐินี้นะครับ unseen เรา <laughs> เดี๋ยวดูกำแพงความเก่าของกำแพงนะครับท่านอาจารย์
อันนี้ถามพี่เขาเมื่อกี้บอกว่ากำแพงนี้เก่าแต่ว่า
บูรณะใหม่
บูรณะใหม่ตอนพระพันปีหลวง
อ๋อครับ
พระพันปีหลวงนะไม่รู้พระพัน
อันนี้วัดชื่อว่าวัดอะไรนะครับอาจารย์
นั่นน่ะสิวัดโปรดสัตว์ว่างั้นนะ
วัดโปรดสัตว์
ที่อ่านมาเมื่อกี้
โปรดสัตว์
อาจารย์มันเป็นประวัติเป็นมาไงอาจารย์วัดโปรดสัตว์เนี่ย
นะครับ วัดโปรดสัตว์นี่ถือว่าเป็นวัดที่สร้างในสมัยต้นกรุงศรีอยุธยา
อืม
นะครับและที่สำคัญตามบันทึกของ พงศาวดารนี่บอกว่าวัดโปรดสัตว์นี้ เป็นที่พักหรือว่าเป็นที่ต้อนรับราชทูต
อืม
ที่เดินทางมาจากศรีลังกาเพื่อที่จะมาขอสมณทูตจากพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศไปที่ศรีลังกาอาจารย์เพราะฉะนั้นในพงศาวดารจะพูดถึงว่าบริเวณตรงวัดโปรดสัตว์นี่แหละ
อืม
ที่พวกราชทูตเขา เข้ามาพักอยู่ครับก่อนที่จะ อัญเชิญนะครับอัญเชิญเรียกว่า ราชสารไปถวายพระเจ้า อยู่หัวบรมโกศนะครับอาจารย์ เดี๋ยวเราจะถึงที่เป็น unseen แล้วนะอาจารย์นะ นี่ครับ เพื่อนๆครับตรงนี้เป็นที่เป็น unseen เราจะเห็นเฉพาะที่ ส่วนใหญ่แล้ว นะครับ เราจะเจอที่วัด ไม่ใช่ส่วนใหญ่เราจะเห็นที่เกาะเมืองก็คือที่วัดมหาธาตุใช่ไหมครับ
ครับ
มีเศียรพระพุทธรูปโผล่ออกมาจากต้นไม้
อืม
นี้เช่นกันครับนี่ก็มีเศียร พระพุทธรูปโผล่ออกมานะครับ
อืม
ดูสวยงามมากนะอาจารย์นะน่าจะ
อันนี้เขาปิดทองใหม่เนาะ
อันนี้น่าปิดทองใหม่ครับผมนี่จะปิดทองใหม่
ทองใหม่
นะครับนี่ถือว่าเป็น unseen เนี่ย
เข้าใจว่า น่าจะเอาพระ มาไว้ใต้ต้นโพนะในยุคนั้นไหมอาจารย์
ใช่ครับ
คงไม่ใช่ทั้งองค์นะ
ตรงนี้น่าจะเป็น
มา เศียรพระอย่างเดียวที่มันหักมันพังก็เลยเอามาไว้
เศียรพระ เศียรพระอย่างเดียว ใช่ครับใช่ครับ
เสร็จแล้วต้นโพก็โตตามกาลเวลา
โตขึ้นมา ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่จุดพักรถของพม่าเช่นกันนะครับอาจารย์นะ
อืม
เพราะว่าด้านหน้าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
น้ำเจ้าพระยาเนาะ
ครับที่ชื่อว่าวัดโปรดสัตว์เนื่องจากว่า มันมีตำนานอยู่สองตำนาน
หนึ่ง
ตำนานที่หนึ่งก็คือว่าเมื่อสมัยก่อนที่เขาเดินทางเรือ
ครับ
เขาจะบรรทุก พวก เรียกว่าหมูไก่เป็ด
หมูหมากาไก่
หมูหมากาไก่เป็ดผ่านทางเรือเพื่อที่จะไปสู่โรงฆ่าสัตว์ครับอาจารย์ มาถึงจุดนี้แล้วหมูหมากาไก่เขาร้องอาจารย์
อ๋อ อ๋อ
ร้องมากเลยเขาก็เลยเอาน้ำที่อยู่ตรงบริเวณ หน้าอุโบสถวัดโปรดสัตว์นี่ครับเอาไปพรมใส่พวกกาพวกเจ็ดพวกไก่หมูหมากาไก่ครับ มันเงียบเลยอาจารย์
อ๋อ
มันเงียบมันสงบมันไม่ร้องเลยนี่เป็นชื่อมาของชื่อวัดว่าวัดโปรดสัตว์
โปรดสัตว์
อีกประเด็นหนึ่งนะครับ
สอง
ส่วนประเด็นที่สองนี่มีเรื่องเล่าเป็นตำนานมาว่า เขามีการ เสกคาถาอาคม
อืม
นะครับเป็นช้างเป็นอะไรลอยมาตามน้ำอาจารย์
ครับ
ลอยมาตามน้ำทีนี้ ลอยมาตามน้ำอะไรเกิดขึ้นมันก็เกิดความ คล้ายๆกับว่าเป็นกาลกินีนะอาจารย์
อ๋อ
กาลกินีคนที่ช้างนั้นช้างที่เป็นเสกนะอาจารย์นะช้างเสกนะ
ทางเสกเนาะ
ผ่านไปผ่านมาก็ทำให้คนในหมู่บ้านนั้นที่ช้างลอยผ่านน่ะ
ล้มป่วย
ล้มป่วยนะครับเขาก็เลยมาขอหลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกว่าให้ไปเอาน้ำพุทธมนต์ที่อยู่ตรงบริเวณหน้าวัดโปรดสัตว์ นะครับ
อันนี้ด้านหน้านะ
นี่หน้าวัดโปรดสัตว์ครับแล้วไปดื่มปรากฏว่า ชาวบ้านก็เอาไปดื่มครับ
หาย
หายจากนั้นมานี่เป็นสองคติ ที่เรียกว่าเป็นวัด โปรดสัตว์แต่ที่สำคัญ ตำนานที่ว่าสองอย่างนี้แต่ว่าในความจริงแล้วนี่ ในวัด โปรดสัตว์นี้มีจารึกไว้ในสมัยที่พ.ศ. 2400 กว่าๆอาจารย์
ครับ
2400 กว่าๆนี่คนที่ เป็นผู้ที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมาตรงบริเวณวัดโปรดสัตว์เนี่ย ก็คือ นะครับ ถ้าอาจารย์นึกถึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับอาจารย์
อืม
เนาะพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ย สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทำไมต้องเรียกว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศชื่อจริงๆแล้วนี่ชื่อนี้เป็นชื่อเล่น นะครับอาจารย์เป็นชื่อเล่น พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนี่ชื่อท่านไม่ได้ชื่ออย่างนั้น
ครับ
หากแต่ว่าคนที่ ยุคหลังๆนะครับเมื่อท่านตายไปแล้วเอาเมื่อท่านสวรรคตไปแล้ว ก็เอาศพของท่านไปอยู่ในโกศอาจารย์ จึงเป็นที่มาของคำว่าพระเจ้าอยู่หัวในพระโกศ
อืมฮึอืม
นะครับอย่างเช่น
รอเก้าที่ผ่านมานี้
สมัยก่อนนี้ร .9 ที่ผ่านมาเราก็เรียกว่าพระเจ้าอยู่หัวในพระโกศ
ครับ บรมโกศครับ
และนี้เราก็เรียกว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในพระโกศในพระโกศในพระโกศจนกระทั่งเป็นชื่อเล่นของท่านว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศซึ่งชื่อจริงๆของท่านคือพระเจ้าอยู่หัว
อืม
พระมหาธรรมรามาธิบดี
ครับ
นะครับนั่นแหละครับตรงนี้คือ ทำไมมันเกี่ยวข้องอะไรกับวัดนี้ก็เกี่ยวข้องเนื่องจากว่าอย่าลืมนะครับว่าตอนนั้นนะครับ ตอนที่ศรีลังกาเขาส่งทู
ครับ
ตมาขอสมณทูตจากอโยธยา เข้ามากับเรือโดยสารของพวกฝรั่งที่เป็นฝรั่งชาว
ครับ
ฮอลันดาก็คือเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์แหละอาจารย์เขาโดยสารทางเรือมาเสร็จแล้วก็เข้ามาพักเรือที่บัตตาเวียแถวปัตตานีทางใต้ของเรานะครับแล้วเขาก็เดินทางต่อมาเพื่อมาสืบว่าในกรุงศรีอยุธยาศรีรามเทพนี้ยังมี
ครับ
พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองอยู่ไหมใช่ไหมครับปรากฏว่าได้ความว่าเจริญรุ่งเรืองอาจารย์นะครับ
อืมอืม อืม
แล้วเจริญรุ่งเรืองแล้วตรงนี้แหละครับเขาพักอยู่ตรงนี้
อือฮึ
พวกที่มาจากเป็นทูตศรีลังกามาพักอยู่ตรงนี้วัดนี้ วัดโปรดสัตว์นี้แล้วก็เข้าไปด้านในพระราชวังด้านในก็มีผู้ทูลว่าตอนนี้ทูตจากศรีลังกาเดินทางมาแล้วก็ให้เข้าเฝ้าคนที่เข้าเฝ้าตอนนั้นคือ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศอาจารย์
อืม อืม
พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสมัยหนึ่งเนี่ยถ้าเราไปอ่านประวัติเราจะเห็นได้ว่าตอนสมัยพระเจ้าเสือ ขึ้นครองราชย์มาเนี่ย นะครับพระเจ้าเสือขึ้นครองราชย์มาเนี่ยปรากฏว่าเรา เมื่อพระเจ้าเสือขึ้นครองราชย์เนี่ยก็จะมีโอรสสองคนที่สามารถที่จะขึ้นครองได้นั่นก็คือพระเจ้าฟ้าเพชรกับเจ้าฟ้าพร เจ้าฟ้าเพชรกับเจ้าฟ้าพรปรากฏว่าเขาจะให้เจ้าฟ้าพร ขึ้นครองราชย์ นะครับ พระเจ้าเสือเนี่ยจะให้เจ้าฟ้าพรนี่ขึ้นครองราชย์แต่ว่าเจ้าฟ้าพรบอกว่าไม่ขึ้น ให้เจ้าฟ้าเพชรขึ้นแทน นะครับให้เจ้าฟ้าเพชรขึ้นแทนปรากฏว่าเมื่อเจ้าฟ้าเพชรขึ้นก็ได้รับการ
อืม
ราชาภิเษก
ครับ
เป็น สมเด็จพระเจ้าท้ายสระอาจารย์
อ๋อ
สมเด็จพระเจ้าท้ายสระนะครับตรงนี้บริเวณตรงหน้าวัดนี่ในสมัยที่มีการเรียกว่าพุทธาภิเษก ในสมัยตั้งแต่ร.6 เป็นต้นมามีการ มาตักเอาน้ำตรงนี้อาจารย์บริเวณหน้าวัด บริษัทนี่เอาไปร่วมในพิธี
ถือพิพัฒน์นะถือน้ำพิพัฒน์
มา ซื้อน้ำพิพัฒน์สัตยาก็คือถือว่าเป็นอะไรนะอาจารย์เป็นน้ำ
ครับ
อภิเษก
ทำพิเศษ
เพราะว่าอภิแปลว่ายิ่งใหญ่จำเพาะข้างหน้า
ครับ ครับ
เสกแปลว่าลดก็คือลดน้ำสำเร็จด้วยการลดน้ำเพราะฉะนั้นการจะพุทธเทวาภิเษกหรือว่า
อืม
อภิเษกได้นี่ต้องเอาน้ำมาจากวัดนี้ด้วย
อืมหนึ่งในนั้นนะ
หนึ่งในนั้นก็เป็นวัดที่สำคัญในการประกอบพิธีโดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่6อาจารย์
ครับ
อันนี้ มีด้านในนะอาจารย์เนาะ
อันนี้เขาบูรณะใหม่เนาะอาจารย์เนาะแต่โครงสร้างอันเดิมเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นบูรณะ ดู
อันนี้ถามพี่เมื่อกี้เขาบอกว่ากรมศิลป์เพิ่งบูรณะเรียบร้อย
ทำไม ก็ ดูก็ศิลปะอยุธยาตอนต้นเนาะอาจารย์เนาะ
โอ
แล้วพ้ระพักตร์อู่ทองเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อู่ทองนี่ก็จะสวย เราพูดถึงตรงว่า คนที่อยู่เบื้องหลังของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่จะขึ้นครองราชย์อันนี้ก็คือเมื่อพระเจ้าเสือ จะให้เจ้าฟ้าพรขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าเจ้าฟ้าพรเนี่ยท่านไม่ขึ้นท่านก็บอกว่าให้เจ้าฟ้าเพชรขึ้นแล้วกัน
ครับ อือฮึ
ว่าพอเจ้าฟ้าเพชรขึ้นก็บอกว่าเมื่อฉันขึ้นแล้วต่อไปฉันจะให้น้องฉันนี่แหละก็คือเจ้าฟ้าพรนี่ขึ้นบ้าง ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาตรงนั้นแล้วไม่ได้ทำตามสัญญา
อืม
พี่ชายก็เลยไม่อยากให้น้องชายขึ้น นะครับถึงแม้จะเป็นมหาอุปราชนะครับเป็นวังหน้าก็จริงนะครับแต่ว่า
ครับ
พอถึงวันจะสวรรคตก็บอกว่าจะให้ลูกชายขึ้นแทน ปรากฏว่าเจ้าฟ้าพรเป็นไงครับตายหาแล้วเราอุตส่าห์ให้เขาขึ้นครองราชย์ซึ่งตอนนั้นเสด็จพ่อจะให้เราขึ้นแต่ว่าเราบอกว่าเอาพี่ขึ้นก่อนเสร็จแล้วก็ไม่ได้นี่ครับ
เอาพี่ก่อน
ก็เลยจะต้องต่อสู้กันพระเจ้าอยู่หัวเจ้าฟ้าเพชรก็เลยขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าอยู่หัว ท้ายสระ ทีนี้ พอจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระก็จะเอาลูกตัวเองขึ้นมาอีกเจ้าฟ้าพรไม่ได้เลยครับก็จะต้องต่อสู้กันแล้วทีนี้เฮ้ยไม่ได้แล้วไหนบอกว่าสัญญาเราจะให้เราขึ้นครองราชย์ก็เลยสู้กันครับ มีการรัฐประหารกันคนที่อยู่เบื้องหลังของเจ้าฟ้าพรเจ้าฟ้าพรต่อมาก็คือพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศใช่ไหมครับซึ่งเป็นพระบิดาของ คุณหลวงหาวัด สมเด็จดอกมะเดื่อและก็สมเด็จพระเจ้าเอกทัตนั่นเองแห่งราชวงศ์ภูหลวงราชวงศ์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยานะครับคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือเจ้าพระยา ชำนาญบริรักษ์อาจารย์เป็นผู้ที่อาสาสมัครตอนต่อสู้กันก่อนที่จะชิงบัลลังก์กันระหว่าง
อืม
พระเจ้าอยู่หัว องค์เรียกว่าพระเจ้าอยู่หัว ที่จะลูกชายของท่านที่จะขึ้นมานะครับเป็น เจ้าฟ้าอภัย
โอ้
และเจ้าฟ้าปารเมศมีอยู่สองคนลูกของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระที่จะขึ้นครองราชย์ได้อยู่มีสองคนก็คือเจ้าฟ้า อภัยกับเจ้าฟ้าปารเมศปรากฏว่าพระชาเจ้าอีกองค์หนึ่งนี่ท่านหนีไปบวชก่อน ก็เลยไม่ก็เลยรอดไปแต่สุดท้ายคนก็ต่อสู้กันแย่งบัลลังก์สุดท้าย ใกล้จะเขาเรียกว่า ใกล้จะเพียงพำเจ้าฟ้าพรจะเพียงพำก็มี ท่านขุน ชำนาญนี่แหละครับบริรักษ์บอกว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้เจ้านาย ผมจะเป็นคนอาสาไป สู้เลยถ้าผมตายแล้วเจ้านายค่อยหนีว่าอย่างนั้นนะครับถ้าผมตายแล้วเจ้านายค่อยหนีด้วยความกล้าของขุนตอนนั้นเป็นขุนชำนาญ
ครับ
แล้วก็ไป สู้กับทาง เจ้าฟ้าอภัยครับจนชนะ
ชนะเลย
แล้วกลับมาก็ เจ้าฟ้าพรก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นราชาภิเษกเป็น น้ำจากตรงนี้ด้วยนะครับขึ้นไปขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าอยู่หัว พระมหาธรรมรามาธิบดี
พระ
ที่สองหรือเจ้า
บรมโกศนี่นะ
หรือว่าพระเจ้าอยู่หัวบรม
บรมโกศ
แล้วคนที่ศรีลังกา ขอทูตส่งทูตมาก็คือพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเพื่อไปขอแต่แล้วทีนี้ทูตที่เขามาทูตานทูตเขามาพักตรงบริเวณวัดโปรดสัตว์นี่อาจารย์และได้รับการดูแลจาก
อืม อืม
ต่อไปความดีความชอบของท่านเป็น สู้ จน เจ้านายได้ขึ้นครองราชย์อันนี้ก็คือได้รับการ โบนบัณฑิตให้เป็นเจ้าพระยาชำนาญบริรักษ์อาจารย์
อืมเป็นเจ้าพระยาเลยนะ
แล้วเป็นต้นตระกูลของบูรณศิริด้วยนะอาจารย์
อ๋อครับ
นี่ความยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นวัดนี้จึงมีความสำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและก็
สุดยอด
จากศรีลังกาด้วยอาจารย์ดู
ครับสุดยอดสุดยอด
พระพุทธรูปเป็น ศิลปะอูทองนะครับอาจารย์ไม่ต้องสงสัยเนาะ
ครับ ครับ
อูทองสวยงามมาก นะตอนนี้น่าจะกรมศิลป์เข้ามาบูรณะแล้วอาจารย์เนาะ
ครับ
กรมศิลป์เข้ามาแล้วมีนามว่าพระพุทธมิ่งมงคลรัตน โกติราชวัดโปรดสัตว์นะครับ
อ๋อมีโกติราชด้วยนะ
โกติราชด้วย เพราะฉะนั้นแล้วบริเวณน้ำหน้าน้ำเจ้าพระยานะอาจารย์
ครับ
หน้าวัดโพธิ์สัตว์จึงเป็นที่สมัยร.6นี่ท่านจะต้องมาตักน้ำตรงนี้ด้วยไปทำพิธีนะครับอภิเษกนะครับจากนั้นเป็นต้นมานะครับนี่แหละความสำคัญของวัดนี้เห็นไหมครับ
ครับ โอ้สุดยอด
เราอยู่นอกเกาะเมืองก็จริงนะครับและที่สำคัญที่เป็นอันซีนเมื่อกี้เราไปเจอ
เศียรพระนะ
เศียรพระในต้นโพใหญ่ คล้ายๆกับที่อยู่วัดมหาธาตุในกรุงอันนี้เราประวัติศาสตร์นอกกรุงศรีครับ
นอกกรุงศรี
วันนี้พา
อาจารย์ พระสามองค์นี้สร้างพร้อมกันตั้งแต่ยุคนู้นเนาะ
ผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นครับผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น
เข้าใจว่า ถ้าอาจารย์สังเกตดูนะสังเกตดูอันนี้ผมสังเกตดูพระพักตร์นะสามองค์เนี่ยไม่เหมือนกันเลยสักองค์นะ
ครับ ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
องค์นี้จะอ่อนหวานนะซ้ายอาจารย์ดูดิ
อ๋อนี้อาจจะยิ้มนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
จะอ่อนแล้วหน้าไม่ใช่ไหมอาจารย์ว่าไหม
หน้าไม่บึ้งใช่ไหมครับ
ใช่ส่วนฝั่งนี้
หน้าบึ้งนิดหนึ่ง
ฝั่งขวามือเราเนี่ย
เหมือนอมทุกข์ไว้โทษนะครับ แต่ว่าหลวงพ่อพระประธานองค์กลาง ท่านยิ้มนะท่านเหมือนจะมีอะไรที่มุมฝีปากท่านเห็นไหมอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
สวยนะอาจารย์เนาะ
แต่ว่าองค์นี้นี่อ่อนหวานมากองค์ซ้ายนี่
เราสามารถ ตอนนี้อ่อนช้อยนะ
อ่อนช้อยมาก
สวยมากเลย
นะครับ
ลงรักปิดทองใหม่แน่นอนครับอาจารย์
โอ้แน่นอนนะ
บริเวณตรงนี้เคย ก่อนพ.ศ. 2310 ที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกน่าจะเป็นฐานทัพของพม่าด้วยอาจารย์
อืม อ๋อ
เพราะเวลาจะขึ้นไปนะอาจารย์เวลาจะพวกคนที่จะมาช่วยกองทหารกองเรือที่อยู่หัวเมืองต่างๆที่จะมาช่วยกรุงศรีอยุธยาตอนพม่าตีวงล้อมนี่เขาจะผ่านตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าทหารพม่าตั้งค่ายไว้อาจารย์
อืม
ใครเข้ามากันใครเข้ามากันเห็นไหม
ครับครับ
ทั้งสี่ทิศเลยเพราะฉะนั้นกรุงศรีอยุธยาถึงแตกไงพม่า มาล้อมกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนี่ปีกว่าๆนะครับคนอโยธยาบอกรอให้น้ำท่วม
อืม
รอให้น้ำท่วมทุกครั้งพอน้ำท่วมพม่าเสบียงหมดก็ถอยทัพกลับไปปรากฏว่าพม่ารอบนี้พระเจ้ามังละเขามีประสบการณ์มาแล้ว นะครับก็ อยู่จนกระทั่งน้ำหลากน้ำลดลงจนกระทั่งตีกรุงศรีอยุธยาแตกครับและที่สำคัญยุงร้ายกว่าเสืออาจารย์
อืม อืม
ยุงอยุธยาร้ายกว่าเสือครับที่ผ่านมานะ
ครับครับ
เขาแพ้ยุงนะอาจารย์ ยุงจริงๆเยอะจริงๆครับอย่างวัดชัยวัฒนารามยุงเยอะมาก
ที่เราจะไปในถัดไปเนาะ เอานำ
อยากเดินชมข้างในเนี่ย
ช่วงในก่อนเนาะเราค่อยมากราบนะ
ครับแล้วก็ลงมาเวลาดูศิลปะ สวยงามเลยอาจารย์
ดูดิ
นี่ปิดทองใหม่เหมือน
อ่อนช้อยมาก
เมื่อวานนี้เราไปที่วัดหลวงพรหมโลก
อ๋อฮะ
นั่นก็ปิดทองใหม่อาจารย์
ปิดทองใหม่เลย
ลงรักปิดทองใหม่สวยแบบเป็นเนื้อหยก
แต่ว่าอันใหม่กว่านี้
อันนั้นฐานชุกชีเป็นฐานสิงห์อาจารย์อันนั้นน่ะ
อืม ครับครับ
ที่วัด จุฬาโลกเป็นฐานสิงห์บ่งบอกถึงลักษณะว่าโอ้โหบัลลังก์สิงห์ฐานสิงห์ฐานทุกชีนะอาจารย์นะ
อืม
สวยงามมากนี่ดูนี่ส่วนใหญ่ สมัยสุโขทัยตอนต้นนี่ก็จะนิยมมีผ้าทิพย์
ครับครับ
เนาะอาจารย์เนาะมีผ้าทิพย์อันนี้มีไหมครับอันนี้มีผ้าทิพย์
ครับ มีกันมี
สุโขทัยอยุธยานี่จะมีผ้าทิพย์
ครับมี
แต่ว่าหลวงพ่อสุโขทัยนี่จะมีผ้าทิพย์ด้านหลังก็มีนะอาจารย์สามารถเลาะเขาได้
อ๋อ มีอีกสามองค์จังข้างหลังนี่
นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่หม่องดงได้มา เคยแต่นั่งรถผ่านครับ
โอ้นี่ดู ไม่แน่ว่า อันนี้จากเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอาจารย์หรือว่ามีการบูรณะเพิ่ม
น่าจะมีเพิ่มนะอาจารย์
นะ
เป็นปูนปั้นนะอาจารย์เนาะ
ครับ
เป็นปูนปั้นสวยงาม ยิ่งมาดูด้านนี้ยิ่งเห็นความที่
โอ้อันนี้เก่าเลยอันนี้เก่าแท้เลย
ปูน นะครับอาจารย์มีรักไหมครับนี่แต่เป็นรักเก่าที่บ้านเกิดไหม
<laughs> อันนี้ไม่น่าจะมี
อาจจะเป็นรักที่ออกมาทางนี้ก่อนแล้วนะอาจารย์เนาะแล้วก็เสริมรักตรงนี้ขึ้นมา
อ๋อนี่นะใช่
ดูที่พระหัตถ์ ตรงนี้ดูที่
อืม
ลายสังฆาติอาจารย์
ครับ
ก็จะบ่งบอกว่าเป็นพระพุทธรูปยุคไหนลายสังฆาติ
อืม
เป็นหยักๆคล้ายๆ
โอ้นี่
ถามว่าพระพุทธรูปหันหน้าไปทางไหน
โดยความเป็นจริงหรือไง
โดยความทั่วไป ถ้า คติความเชื่อการสร้างพระพุทธรูปพระประธานในโบสถ์ในวิหารเนี่ยโดยคติความเชื่อต้องหันไปทางไหนครับอาจารย์
ต้องหัน ไปทางทิศตะวันออก
ไปทางทิศตะวันออกใช่ไหมอาจารย์เหมือนกับว่ารับพระอาทิตย์ขึ้นพระตะวันขึ้นใช่ไหมครับแต่ที่นี้
ครับ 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 หันไปทุกทาง
องค์ประธาน
พระประธานใหญ่หันไป
หันไปทาง
ทางนู้นทาง
แม่น้ำเพราะสมัยก่อนเราสัญจรทางเรือ
แม่น้ำทางแม่น้ำ ครับทางแม่น้ำคนขึ้นมาเลย
เห็นไหมครับเหมือน วัดไร่ขิงใช่ไหมอาจารย์
ครับ
วัดไร่ขิงก็สร้างหลวงพ่อวัดหินหันไปทางแม่น้ำท่าจีน
เอ๊ะ เรายืนอยู่ตรงนี้ทิศตะวันออกทางไหนกัน
ทิศตะวันออกอยู่ด้านหลังครับ เพราะฉะนั้น
อ๋อเหรอ
คติความเชื่อบอกว่าพระพุทธรูปพระประธานในโบสถ์ต้องหันไปทางทิศตะวันออกเท่านั้นไม่ใช่
อืม
ต้องดูสถานการณ์ด้วยอย่างเช่นวัดโปรดสัตว์นี่อุโบสถวัดโปรดสัตว์นี่หลวงพ่อพระประธานหันหน้าไปทางแม่น้ำเพราะสมัยก่อนคน
ครับ
โดยสารทางแม่น้ำ
อืม
คนผ่านไปผ่านมาได้ยกมือไหว้ในอาจารย์
ครับ แต่ว่าเราดูถ้าดู สี่องค์ห้าเอ้ยทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
กี่องค์แล้วครับอาจารย์
หนึ่งสี่หกนี่นะ
สี่หกหกองค์
หกองค์นี่ดูแล้วเนี่ยหันไปทุกทิศได้จัง
หันไปทุกทิศแต่ว่าองค์ <laughs> ใหญ่
องค์กลางเนี่ยหันออกไปโน่นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ แต่ละองค์พระพักตร์ไม่เหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะสวยสวยต่างกันเนาะ
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ไม่เหมือน
กันนี้ก็จะมีเปลวเพลิงเนาะ
ครับ ครับ
ศิลปะคล้าย อันนี้ สวยงามมากครับ ฐานชุกชีนี่เป็นรูปธรรมดา นี่ครับ สวยงาม น่าจะมีเรื่องของการบรรจุ อะไรไว้
อืม
นี่ครับ ต้องบอกอาจารย์นี้ว่า ตระกูลสนิทวงศ์เขาเป็นวัดประจำตระกูลสนิทวงศ์
อืม
นะอาจารย์นี่เห็นไหมครับอาจารย์ มลวไมตรีสนิทวงศ์นางงามพิษสิงหเสนีสนิทวงศ์ เพราะฉะนั้นบริเวณชุมชนแถวนี้ ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้วัดทองบ่อเป็นวัดมอญอาจารย์
อืม ครับ
คนมอญมาอยู่แถวนี้นะอาจารย์
อ๋อ
ที่วัดทองบ่อ
ครับ
มอญมาอยู่แล้วมี เรียกว่าเจดีย์ทรงชเวดากองครับ วัดทองบ่อเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับเป็นวัดชุมชนมอญอาจารย์
อืม
ชุมชนมอญบริเวณตรงนี้ที่เราเอามาอยู่ตรงเทครัวมาก็ ในหลวงก็แบ่งให้มาอยู่โซนนี้บ้างโซนนั้นบ้างโซนนี้บ้างอย่างนี้ไม่เห็นไหมครับ สิงหาเสนีก็บอกชัดเจนอยู่แล้ว สนิทวงศ์เนี่ยณอยุธยา
สนิทวงศ์
มลวสนิทวงศ์นี่นะครับทั้งหมดเลยก็ถือว่าเป็นผู้อุปถัมภ์
ครับ
วัดโปรดสัตว์แห่งนี้ นะครับมีในตำนานนะครับมีในพงศาวดารวัดโปรดสัตว์เพราะฉะนั้น เกาะเมืองนี่เราการที่เราจะดูว่า เมืองไหนเจริญนี่ต้องดูชุมชนรอบรอบพระราชวังด้วยนะอย่างเนาะความยิ่งใหญ่ของชุมชนรอบจะนำไปสู่การที่เมืองนั้นจะเจริญรุ่งเรืองจริงหรือเปล่า นะครับ เราก็มานี่ถือว่าเป็นที่ใหม่นะครับอาจารย์
ที่ใหม่
ผมก็ครั้งแรกที่มา ก็ได้ข้อมูลมาจาก ที่เขาลงใน อะไรนะ TikTok อาจารย์
ครับ
เขาบอกว่ามี unseen มีพระพุทธรูป เศียรพระพุทธรูปที่อยู่ใน ต้นโพนอกจากที่วัดมหาธาตุแล้วยังมีที่บางปะอินนี่ด้วยอาจารย์
วัดโปรดสัตว์นะอาจารย์
เราก็มานี่เลยครับอาจารย์ ปรากฏว่ามาก็ไม่ผิดหวัง แต่ถ้าไงเราไปดูตรงที่เขาเอาน้ำเพื่อไปทำพิธีอภิเษก
ได้
นะครับเดี๋ยวนั้นขออนุญาตกราบภาพกันหน่อยอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับผม ครับ จาก นะโมอิติปิโสนะครับเนาะ เชิญครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม ริสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโต
ภะคะวตาธัมโม
สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะ
ปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสาภะคะวะสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธัง
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ โอเคครับสาธุสาธุโอ้พระพักตร์แต่ละองค์สวยงาม
สุดยอดที่สุดเลย
สวยยอดเลยครับ
เลย
มาไม่เสียเที่ยวมีแต่ unseen ทั้งนั้นเลยมา
แต่ unseen เลยมาถ่ายรูปกันไหมสักรูปไหม สักรูปดีไหมหรือยังไง
ดีครับดีครับ
เชิญอาจารย์นั่งยืนอยู่นี้นะ หนึ่งสอง อีกครับสักรูปครับผม
สวยครับ
หนึ่งสอง
นั้นเราจะไปดูสถานที่ที่ใช้ ทำน้ำมูรธาภิเษก
มูรธาภิเษกนะ
เนาะ วันนั้นในสมัยรัชกาลที่6รัชกาลที่7นำน้ำจากตรงนี้ไปทำพิธีอภิเษกนะครับอาจารย์ราชาภิเษก
ราชาภิเษก
ครับเพราะว่าอภิแปลว่ายิ่งใหญ่จำเพาะข้างหน้าเสกะหรือว่าเป็นแปลว่ารถครับอาจารย์แปลว่ารถในนี่คือรถน้ำ เป็นภาษาบาลีสันสกฤตครับอาจารย์ อภิเษก
อาจารย์ สมัยนั้นเขาใช้น้ำตรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ขออนุญาตถามว่าเป็น หนึ่งในน้ำที่หลายๆที่ทั่วประเทศเนาะ
ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใน พิธีบรมราชาภิเษก ในรัชกาลปัจจุบันเรายังใช้น้ำตรงนี้อยู่ไหมอาจารย์
ณตรงนี้ไม่ใช้แล้วอาจารย์
ไม่ใช้แล้วนะไปใช้
พอถึงรัชกาลที่8ที่9มานี้ ไม่ได้ใช้แล้วมันจะใช้เฉพาะในสมัยร.6กับร.7ครับอาจารย์
อ๋อ
แต่ทีนี้สมัยร.9ร.10นี่เราเอาสระมาจากสระสี่ทิศไม่ว่าจะเป็นที่สุพรรณบุรีนะอาจารย์สระแก้วสระขวัญสระอะไรต่างๆนี่แล้วก็ทั่วทุกจังหวัดเลย
ครับครับครับ ที่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วไป
ที่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มาเป็นในพิธีเรียกว่ามูรธาภิเษก ครับนี่ตอนนี้เรา ดูตรงนี้กันอาจารย์ร.6ร.7ท่านใช้ตรงนี้นะครับอาจารย์
อ๋อ
ใช้น้ำจากตรงนี้ก็ทำไมถามว่าทำไมต้องใช้น้ำจากตรงนี้ก็มีคติสองอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นี้ว่าหนึ่งเป็นที่ที่
ครับ
คล้ายๆกับว่าสมชื่อท่านคือโปรดสัตว์
ครับ
ถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยมาหรือว่าเป็นโรคอะไรต่างๆมานี่หลวงพ่อท่านบอกว่า น้ำหน้าตรงบริเวณหน้า อุโบสถวัดโปรดสัตว์นั่นแหละคือน้ำมนต์เอามาพรมเอามาดื่มก็หายจากโรคไข้โรคหาอะไรต่างๆหมดเลยครับอาจารย์นี่ครับ
ก็คือตรงนี้นะอาจารย์เนาะ
นี่น่าจะเป็นที่
ครับน่าจะปิดแล้วครับออกไม่ได้แล้ว
ครับอาจารย์ กำลังสร้างเขื่อนนะอาจารย์นะ ถามว่าวัดนั้นเป็นวัดอะไรผมไม่เคยมานะอาจารย์นะ ตรงนี้เป็นเขื่อน
ตรงนี้ขึ้นอำเภอบางปะอินเลยอาจารย์
อันนี้อำเภอบางปะอินครับเป็นบางปะอิน ถัดจากนี้ไปคุ้งน้ำตัวนั้นเป็นที่เราผ่านมาเป็นวัดทองบ่อวัดทองบ่อเป็นพี่น้องชุมชนชาวมอญนะอาจารย์
อ๋อ อ๋อเห็นอยู่เมื่อกี้นี้
ครับและด้านหน้ามีหงส์นะอาจารย์ ด้านหน้ามีหงส์อันนี้ก็เป็นเจดีย์ถามว่า อย่างเนี้ย เจดีย์อย่างนี้รู้เลยว่าจะเป็นเจดีย์สมัยอยุธยาตอนปลายเพราะว่าเป็นเจดีย์
ครับ
นะครับ ย่อมุมไม้12ใช่ไหมครับอาจารย์ย่อมุมไม้12เนี่ยก็จะมีฐานขึ้นไปไอ้ทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละนี่คือบูรณะขึ้นใหม่ ซึ่งของเดิมนั้นพวกเขาเจาะเห็นไหม
ครับครับ
พวกเจาะหาสมบัติพวกนี้
เราอ้อมไปทางนี้กันเห็น
ดูหน้าบันอาจารย์ดูหน้าบันสวยไหม
โอ
เห็นไหม้
สวยมาก
นารายณ์ใช่ไหมครับ
ครับ
นารายณ์
<coughs> ส่งครุฑ
ทรงครุฑเลยไหมอาจารย์นะ
ครับ
หันหน้าไปทางนี้เลยนะสวยมากนะอาจารย์นะ
ครับ ครับ
ศิลปะเรียกว่าอุโบสถหรือว่าวิหารของยุคอยุธยามันจะต้องอ่อนช้อยเหมือนเรือสำเภา
ครับ ครับ
เหมือนเรือ